สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราก็ยังคงมาอัปเดตข่าวสารทัพนักตบลูกยางสาวไทย กับนัดสุดท้ายที่เราไปเล่นสนามแรก วี เอ็น แอล ที่ประเทศบราซิลกันครับ ซึ่งหลังจากจบเกมแน่นอนนะครับว่าผลก็ทำให้นักกีฬาเสียใจ ต้องขอบคุณภาพนี้จากพี่บอยจากช่องสถานีรื่นรมย์ด้วยครับ พี่บอยเป็นนักข่าวจากประเทศไทยครับที่ได้ติดตามสาวไทยของเราไปร่วมแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ คอยไปทำข่าวอยู่ด้วย ก็อบอุ่นมากๆเลยครับ หลังจากจบเกมสองกับบิมก็มีอาการเสียใจร้องไห้ด้วย หลังจากนั้นพี่บอยก็ได้โผกอดพร้อมกับคำปลอบใจให้กำลังใจสาวไทยของเราครับ อบอุ่นมากๆเลยครับสำหรับโมเมนต์นี้ พี่บอยก็น่าจะเป็นตัวแทนของคนไทย ที่คอยไปโอบกอดน้องๆ เป็นตัวแทนของคนไทย ที่เหมือนกับฝากอ้อมกอดให้กำลังใจนี้ไปสู่น้องๆนักกีฬาคนเก่งของทีมชาติไทยของเราด้วยครับ ทุกคนทำเต็มที่แล้วจริงๆ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่เราพ่ายให้กับเกาหลีใต้ อัปเดตอันดับล่าสุดกันครับ สาวไทยของเราตอนนี้โดนลบไป สิบสาม คะแนน อันดับโลกอยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สองร้อยสิบสามจุดห้าเก้า คะแนน นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ล่าสุดก็ต้องขอส่งกำลังใจหนักๆเลยครับให้กับสาวไทยคนเก่งของเราทุกคนเต็มที่มากๆแล้ว แล้วแอดมินก็รู้ครับว่าทุกคนมีความสามารถมากๆ สู้ต่อนะครับ